อ้ายเจ็บแปรตาย เจ้าฮู้บ่ ในวันเจ้าควงคนหล่อ มาเดินเคลียร์คอ ต่อหน้าต่อตา เหยียบใจอ้ายหัก เมื่อเห็นฮักใหม่บังตา ฉีกอ้ายถิ่ม คือจั่งเศษผ้า เก่าหมดราคา ก็โยนทิ้งไป แล้วสิมาเอา เช็ดน้ำตา สิ่งของที่มันไร้ค่า เก่าหมดราคา วันเจ้าเปลี่ยนใจ สิแม่นอยู่บ่ มันคือสิบ่เป็นไป ผ้าขี้ริ้วกับแก้มใสๆ จะมองหนุ่มนะ ก็บ่สมกัน วาสนาพาให้คืออ้ายกระจอก เช็ดน้ำตาเจ้าบ่ได้ดอก ของเกินหน้าที่ของมัน อ้ายเจ็บพอแล้ว พอจงเลิกแล้วต่อกัน ไม่หวนคืนคงบ่มีวัน ทางใครทางมัน สะเด้ออ้ายว่า